สวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านนะครับ ก็ในส่วนของคลิปวิดีโอคลิปนี้เดี๋ยวเรา มารีวิว มอเตอร์สตาร์ท ของ Honda Wave 110i ตัวแท้เบิกศูนย์นะครับตัวแท้เบิกศูนย์ ก็สืบเนื่องจากว่าทางเรานี่ก็มีร้านขายอะไหล่ออนไลน์ ก็พยายามลงสินค้าเรื่อยๆนะ หากว่าเพื่อนๆสนใจสินค้าก็ผมจะทิ้งลิงก์ เอาไว้ทางด้านล่างคลิป เพื่อนก็เข้าไปรับชมกันได้นะ ตัวมอเตอร์สตาร์ทของแท้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็เป็นตัวมอเตอร์ทั้งลูกแล้วก็มี O-ring กันซึมตัวหนึ่ง ก็สามารถจับใส่ทดแทนตัวเดิม ติดรถได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปแก้ไข อะไรทั้งสิ้นนะฮะ แต่คลิปนี้ผมไม่มีตัวอย่างการถอดเปลี่ยนให้ชมนะเพราะว่ามันไม่มีรถเปลี่ยน ก็ได้แค่มารีวิว ถามว่าทำไมต้องใช้ของแท้ล่ะครับ ผมเคยเจอปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่งครับผมเคยเปลี่ยนให้ลูกค้าไปใช้ของเทียม ผลปรากฏว่าใช้งานได้ไม่ถึง3 เดือนครับพัง ซึ่งมันทำให้เสียความรู้สึกมาก หลังตั้งแต่นั้นมาเนี่ยผมก็ไม่เคย อะไหล่ชิ้นนี้ผมก็ไม่เคยใช้ของเทียมอีกเลยนะ ก็เลยต้องเลือกใช้ของแท้ ถึงแม้ว่า ราคาค่าตัวเขาจะสูง อยู่พอสมควรครับ แต่ว่าคุณภาพมันก็ตามราคานะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะเคยเจอปัญหาคล้ายๆกันคือว่าเปลี่ยนมอเตอร์สตาร์ท ใช้เป็นของเทียมแล้วเกิดปัญหาสตาร์ทไม่ติดใช้ไปสักพักประมาณเดือน2 เดือนสตาร์ทไม่ติด ปัญหาหลักๆก็คือเกิดจากอะไหล่ที่เราใส่ให้ลูกค้าไปนะครับ หากว่าสนใจอะไหล่ชิ้นนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างครับเดี๋ยวก็ไปตามดูแล้วกันครับ เป็นสินค้าของแท้เบิกศูนย์เลยนะ เบิกมาสดๆร้อนๆแล้วก็มารีวิว ใช้ของแท้สบายใจครับ